ทำสะดวกสบายสนุกสุขใจตามใจเรา อยากจะทำอะไรก็ทำเพราะนี่มันคือครัวของเราทำสะดวกสบายอะไรก็ได้ตามใจเรา จะกินได้ก็ได้ไม่ได้ก็กินก็ขอแค่เธอมาเข้าครัวกัน
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำมาม่าเผ็ดไข่ตุ๋นชีสนะครับได้สูตรมาจาก Facebook เลยโอ้โหเห็นเขาทำแล้วแบบดูน่ากินมากแล้วอยากรู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเราจะทำออกมาได้หน้าตาเหมือนที่เขาทำกันหรือเปล่าและรสชาติมันจะออกมาอร่อยแค่ไหนสำหรับวัตถุดิบก็จะมีมาม่าเผ็ด1ซองชีสอันนี้ผมเตรียมมา2ชีสนะครับเพราะว่าเห็นว่าตัวอย่างเขาใส่2ชีสนั่นเองก็คือแบบแผ่นแล้วก็แบบบีบนะครับเกลือป่นไข่ไก่2ฟองแล้วก็น้ำเปล่านั่นเองครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการต้มน้ำก่อนนะครับเพื่อเราจะลวกเส้นเอาไว้ใส่โปะบนไข่ตุ๋นนั่นเองเฮ้ยกระเด็นไหมเนี่ยอ้าวไม่ร้อนนี่นะลืมเปิดงั้นระหว่างรอน้ำเดือดนะครับเราจะมาเริ่มเตรียมไข่ตุ๋นกันก่อนเลยครับเริ่มแรกเราจะทำการตอกไข่ไก่ทั้งหมด2ฟองลงไปเลยครับโถ่เอ้ยเปลือกไข่ตกลงมาได้ไงเนี่ยจากนั้นก็ทำการใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ไข่ของเรามีรสชาติที่เค็มขึ้นนั่นเองแล้วก็ทำการตีไข่เลยครับ จนไข่แดงและไข่ขาวเริ่มเข้ากันทำการเติมน้ำเปล่าประมาณ100 มิลลิลิตรครับ คนต่อให้เข้ากันครับ นำไข่ตุ๋นของเราไปเข้าไมโครเวฟครับ ตอนนี้เราเสร็จไปแล้วนะครับสำหรับไข่ตุ๋นก็เข้าเวฟประมาณ5นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการต้มมาม่ารอเลย อุ้ย ตอนนี้เส้นของเราสุกแล้วนะครับ เราจะทำการปรุงมาม่าก่อนนะครับโดยเราจะใส่เครื่องปรุงมาม่าลงไปนะครับที่มันแถมมาจากในซองนะแต่อันนี้อย่าเพิ่งใส่นะครับเอาไว้โรยหน้าครับเพื่อความน่ากิน หลังจากนั้นก็ทำการคนให้เข้ากันครับ นำไข่ตุ๋นที่เราใส่เวฟไว้ประมาณ5นาทีมาโอ้โหหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองทำการใส่เส้นมาม่าลงไป ว้าวน่ากินมากเลยครับตอนนี้เราก็ได้ไข่ตุ๋นโปะหน้ามาม่าเผ็ดแล้วทีนี้เราจะต้องใส่ชีสลงไปข้างหน้าครับเพื่อความแบบน่ากินมากอะไรที่มีชีสมันจะน่ากินทุกอย่างครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบกินชีสแบบโคตรโคตรเราจะเริ่มจากการเอาชีสแบบบีบนะครับบีบลงไปแล้วก็โปะด้วยชีสแบบแผ่นนั่นเอง เมื่อเราบีบใส่เรียบร้อยนะครับเราก็ปาดให้มันเต็มหน้ามาม่าเผ็ดเลยครับจากนั้นก็นำชีสแผ่นลงมาโปะไว้ข้างบนและก็นำไปเข้าไมโครเวฟนะครับอีกสักประมาณ1นาทีหรือ2นาทีให้ชีสละลายนั่นเอง และนี่ก็คือสิ่งที่เราได้ครับการโรยหน้าด้วยผงครับ โรยไปเลย ว้าวน่ากินมากและนี่ก็คือหน้าตาของมาม่าเผ็ดไข่ตุ๋นที่เราเพิ่งได้สรรสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นี้นี่เองโอ้โห เห็นแล้วก็อยากกินนะครับและแล้วก็ได้เวลาลองชิมแล้วครับว่า รสชาติมันจะอร่อยแค่ไหน เราจะทำการตักไข่ขึ้นมาด้วยครับโอ้โห ดูไข่เด้งดึงๆเลยอะท่านผู้ชม โอ้โห น่ากินมากๆอ่ะมาดูกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับน่ากินมากอ่ะ มันได้กลิ่นชีสมากกว่ามาม่าเผ็ดรสชีสนะครับสุดยอดมากเลยอ่ะเฮ้ยท่านผู้ชมต้องไปลองทำดูนะอร่อยมากๆขออีกคำหนึ่งนะครับ อร่อยมาก คือดีเด็ดของเมนูนี้ครับมันได้รสชาติชีสที่แบบเข้มข้นมากอร่อยมากจริงต้องลองทำครับผมคือรายการนี้ที่ผมทำขึ้นมาคอนเซปต์ของเราเว้ยคือผมอะเป็นคนที่ทำอาหารไม่เป็นเว้ยแต่ว่าเราสามารถจะไปเปิดสูตรหรือว่าดูจากคนอื่นได้ครับแล้วพอเรามานั่งทำคือรสชาติมันก็อร่อยครับเราไม่ต้องไปร่ำเรียนหรือไม่ต้องอะไรครับขอแค่เราคิดว่าเราทำได้เราก็จะทำได้ครับเพราะฉะนั้นครับเข้าครัวเลยครับลองไปทำดูอย่าอ้างว่าตัวเองทำไม่เป็นครับที่จริงทุกคนทำเป็นครับลองทำดูเลยครับอร่อยมากขอตัวไปกินก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับอยากให้ผมมาลองทำเมนูอะไรให้ดูนะครับสามารถบอกได้เลยที่คอมเมนต์อย่าลืมแชร์คลิปให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ดูคลิปใหม่ๆของผมได้ก่อนใครเลยเจอกันครับ